โดนมาแล้วครับ มาแล้วครับผม มาแบบงงๆครับนี่ ไปหนึ่งผาแล้วครับนี่โดนครับผมโอ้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 โดนครับก็สวัสดีท่านผู้ชม FC นะครับผมวันนี้ก็ พามาตกปลา ช่างเล็กมาก่อนก็ได้ไปหลายตัวแล้วครับนี่ ปลานิลไซส์สวยเยอะเนี่ย ครับ แล้วก็ ตะปองก็จะตกให้ดู ยังไงเดี๋ยวรอติดตามผลงานกันนะครับผม
หัวหาอะไรไม่รู้
แม่จับขึ้นดินน้ำเงินอิงกัด
ดูสิโอ้ใครเรียกคนก้าวไป
ใครรู้จักมึงแค่วะน่ะ
เบ็ดปลาติดหมด
เด็กป่า
ได้หลายมาป้า มาจากกระเซ้าแล้วไง ตัวแรกของจะตะปองจะมาตอนไหนนะครับเอารอลุ้นกัน ตอกแล้วเล็ก คืออะไรวะ
คืออะไรไม่รู้
ทำไมไม่ได้อะ
ตั้งแต่มาถึงไงวัดตลอด
ติด ของช่างเล็กมีอาการนะครับซ้ายมือ
ไหนเนี่ยปลาตุ๊กปลา
ดูสิใครจะวัดได้ก่อน ของตะปองก็มีอาการ
เด็กไม่ต้องมามองของเขานะ
ช่างเล็กเหยื่อลำตะปองเหยื่อกุ้ง จ่าเหยื่ออะไรไม่รู้เหยื่อลำไง
อืม
ที่มานะครับ
อืม
มีอาการแล้วตะกี้ยึกไปทีนึง ใช้เหยื่อลำ ไม่รู้ว่า ต่อทีเดียวหมดไปแล้วมั้ง จุ๊บยังไปเลย โดน มาแล้วครับ มาแล้วแต้มแรกตะปอหุ้ยตะเพียน อะไร <laughs> ตัวเรื่องสวยนี่โอ้โหเข้าปากเต็มๆ
ตรงนั้นมันกินดีจริงยายคนนั้นวัดเอาวัดเอาขนาดนั้น
แต้มแรกมาแล้วครับ
เหยื่อมดน่ะเด็กที่มันตอด
โอ้โหเข้าปากเต็มๆเลยครับผม เพียนตัวเต็มมือเลยครับ นี่ สุดยอด เก็บครับ งงครับผม มาแบบงงๆครับนี่ ไปหนึ่งตัวตะเพียน ตัวสวยๆเลยเป็นไง หาแล้วครับแต้มที่สอง
ไม่รู้ด้วยซ้ำมาปลากินอ่ะ
ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ทันได้ดู เอาครับลง ต่อไปครับ จอม ตื่นเกิน น้ำมี3สีระดับแล้วตรงนี้
นั้นออกได้นะ
ถือคันไว้เลยนะครับคันเดียว
ไม่เอาฟันถูอย่างนั้นน่ะแล้วเวลาไฟมันออกโดนปากร้อนทำไง
เอาละครับมีอาการแล้วลงไปแป๊บเดียว ลงไปแป๊บเดียวมีอาการแล้วครับ
ไม่ได้โม้
ไอ้โมครับ ถ้าเราหันตาไปที่อื่นนะทุ่นหายแวบทันที ตอดปุ๊บนิ่งปั๊บเหยื่อหมดแล้วมั้ง <laughs> ตอดปุ๊บนิ่งปั๊บ โอ้ผ่าแล้วครับนี่โดนครับผม
ตะเพียนแดงเข้าฝูง
โอ้ โอ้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 โดนครับโอ้
เพียนแดงเข้าฝูงด้วย
โหสวย สวยด้วยแรงด้วยโอ้ยสายสวยตัวเนี้ย
แม่ปล่อยให้อะ
โอ้โห
เฮ้ย
ตัวนี้สายสวย
ไม่ได้แล้ว
โอ้โห นี่ ตัวบักเอฟเลยถ้าฝ่ามือเลยโอ้แจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยวแม่จะไปตก
ว้าวโอ้โหแรงด้วยแรงด้วย
เดี๋ยวแม่ไปนั่งหน้านั้น
เป็นไง วันนี้มากระดวงครับเมื่อวานนี้แห้ว เฮ้ย โอ้โห ลองปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอฟ
เดี๋ยวแม่เอาให้แม่เอาให้เงียบเงียบ
โอเค ไปครับลงเป็ดต่อ ลงแล้วครับผม
เห็นได้ทุกวันน่ะจะถามว่าเอาตังค์
เอ๊ะ น้ำมันตื้นๆนะแต่งั้นนะเล็ก ทุ่นมันลอยแปลกๆ
กินเลยไม่เหยื่อมดนั่นน่ะ
ตะปองมีอาการแล้วนะครับผม น้องน้อยลุ้นปลาลงแล้ว
หัวทิ่มจนได้นะ
ก็เก้า ก้าวโดดน้ำเลย ตอดจุ๊บเดียวย่างเลยวะ ลมกันนิ่งปลากันนิ่งนะครับตอนนี้ ได้วัดมา2-3ตัว นิ่งซะงั้น <laughs> ป่านี้มันลองเลยวะ ออกออกออก ก็เงียบมายาวๆเลยนะครับตอนนี้ช่างเล็กก็กลับบ้านไปก่อนละ5 โมงกว่า 5:40 ทุ่นทำไมจมๆนะครับ แล้ว กินเหยื่อหมด เวลาก็มืดค่ำย่ำเย็นไปเรื่อยๆนะครับผม มันตอดนะครับ ตอด มันมีอาการ ก็ลงไปเรื่อยๆนะครับผมยังไม่ได้เพิ่มเลยครับ ปลาก็มีดึงอยู่เรื่อยๆแต่วัดไม่ค่อยติดครับ จะมืดแล้วเด้อ จะไม่มีกินอีกเลยง่าย <laughs>
นี่ยัง ทีนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงธรรมดาปลามันบึ้งบังบึ้งบังนี่ไม่ค่อยมี ก็มันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีไม่เถียงแต่ว่ามีปลาเนี่ยแต่มันไม่ค่อยขึ้นมันไม่ค่อยเดินไม่รู้
มันจะลบๆไป
มันจะอยู่เลาะๆชายอยู่
ตอดยิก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 อีกแล้ว วัดไม่ถูกสักทีนี่ ทุนก็จะมองไม่เห็นแล้วได้จะกลับแล้ว
ผมอาจจะเป็นปลาแดงเลย บ้านเรามันก็มีวิ่งไปนู่นผมว่าเป็นปลาแดง เมื่อวานก่อนพวก ไปก็ไปก็นั่นแหละไอ้จะลบก็ไป เมื่อวาน ประคองวินูนหมดแล้ว ไม่ได้ไปหรอก
น้ำขุ่นหมดแล้วนะไม่รู้ว่าควายลงหรืออะไรวะนะ
ควายลงที่วังสองควายลงที่วังหนึ่งเขาวิทย์
อ๋อ
ที่วังสองเขาก็วิทย์แต่ว่าควายมันไม่หมดหรอกแต่ว่าปลาซิว หน้าข่าย ปลาซิวอ่ะ
โอ้โหขี้เกียจปลดกันซะละ
ก็ว่า จริงๆพวกปลาซิวมันอะไรมันเอากันนี่ว่า แต่ตรงนี้มันส่วนมากมันจะไม่ค่อยมี
นี่นะครับผมผลงานวันนี้ ของตะปองก็จะเป็นนี่ครับปลาตะเพียนหางแดง ได้มาแค่สาบนะครับนี่ของช่างเล็กได้ปลานิลย้ายมาตัวกินเบ็ดตกกุ้งว่างั้นนะ ก็ใส่พอได้อยู่นะครับวันนี้นี่ ปลาหมอมาหนึ่งตัว โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับผม หากินก็ได้กินนะครับ โอเคครับผมวันนี้ขอลำลาก่อนครับสวัสดีครับผม โอ้ตัวสวยๆเลยครับวันนี้ตัวเป้งๆเลย แจ๋ว